อ่า
ปล่อยแขนปล่อยแขน
เอาเลยเอาเล
แขนไม่ได้เอออย่างนั้นลูก
ย เอาเล
ถ้านาทีปล่อยลื่นแล้วนาทีต้องปล่อยมือด้วยลูก
ย เอาเลย เอาเลยปล่อยมา
ครับ ขาค้ำ
<laughs> ห้ามห้ามให้ขาติดสิ
หันหลังดิหันหลังดิ
แดง
เหมือนเลยเหมือนแม่ตกอยู่
ห้ามให้ให้ห้ามให้ห้ามให้ขาติด ทีห้ามให้ขาติดลูก
กินได้กิน
ห้ามลูบหน้าสิครับ มาจับดีๆจับดีๆเดี๋ยวร่วง
วันนี้ไม่ต้องให้อาหารมันแล้วมั้ง
ดูเฉยๆใช่ไหม
ตรงนู้นมันเป็นร้านอาหารเหรอ
ใช่ครับ
ที่เมื่อกี้ที่เราเข้ามาที่เขาถือถาด
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเรากำลังไปหาที่นั่งกันบรรยากาศดีนะที่ก็ไปแย่งไม้โยกของเขาหลายรอบแล้ว
บรรยากาศดีนะ
ไม้โยกแบบไม้
มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้
โอ้โห
ย
หมดกัน
พอยัง
โอ้มีกวางด้วย กวางตัวผู้กวางตัวเมีย โน่นแพะอีโน่นแพะอีโน่น นี่อันนี้อะไร นกหรือไก่ อันนี้หนูแกสบี้ หนูแกสบี้นี่หนูแกสบี้ กินหญ้า นอนอยู่ในโพรง อุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ไก่ฟ้าเลดี้เอ็ม เอส ไก่ฟ้าเลดี้เอ็มเอสนี่ ไก่ฟ้านี่เดินเดินอยู่นี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อุ้ย
เออเออดูไก่ดูไก่แล้วมันมาหานาทีแล้วนาทีดูดิ
เอาปล่อยให้มัน
มาแล้ว
อ่า
งามงามงาม
เอาพี่ให้ให้กับยาย
โอ้ยโอ้ยมันรอแล้วมันรอแล้ว
ดีดีดีมันหิวแล้วลูกเอาให้เลยให้เลย
หิวเหรอโห
มาใกล้ๆดิลูก
กลิ่นหอม
ไม่เอา
ทุกทีก็ไม่กลัวนะอ่ะ
กลิ่นหอมละมุนเลย
นี่นี่ แพ้มาหาแล้ว
ไปนี่นี่ไปเลี้ยงนมเลี้ยงนม
เอาให้แพ้ ไม่ใช่นมต้องไม่ให้แกะ
อ้าว
เดี๋ยวนมให้แกะครับ
นมให้แกะมันไม่ได้ให้แพ้
แพะกินหญ้า
เอาเร็วๆ อ่ะแม่คุณยายให้กันนะทีโอ้โหมา มา
แพะกินหญ้างำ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 
ทีจะให้ตัวไหนอะเร็วๆดิ
มาให้มา
งำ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  เอ้ยอร่อยจังเลย
ไม่ต้องกลัวยายอยู่ด้วยยาย
อร่อยจังเลย
ตัวนู้นเดินหนีไปแล้วนะอิ่มแล้วมั้ง
โอ้อร่อยไหมครับ
โอ้เต่าไปเดินอยู่กลาง อ่ะนาทีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้น้อยไม่เอาด้วยนะ
<laughs>
เอาอันเยอะ
เช้าอยู่ ถ้าตอนเย็นนี่แทบไม่กินเลย
ไม้หิว ไม่ให้หมา
กินน้อยไงมา
หมาหิว หมาตัวโต
ไปไป
อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่ะนาทีให้มันนาทีให้มัน
ฮัลโหล แพะตัวสีน้ำตาล
เยอะเกินไปหรือเปล่าเลย
หยับ
เดี๋ยวลูกคันจับทีเยอะ
หยับ เฮ้ยแม่เป็นคนให้นะแม่ให้อาหารใหญ่เลย โอ้โห นาทีก็ให้ใหญ่เลยเนี่ย โอ้โห
วันนี้ยายมาด้วยนาทีทำไมเป็นผู้กลัวล่ะทุกทีนาทีเป็นผู้กล้านะ
ผู้กล้าที่สุด ลุยอย่างเดียว
ดูทำพ่อ
นาทีเรียกสิมาอ้ำอ้ำเร็ว
อ้ำอ้ำเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ้ำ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 
มาป้อนอาหารบอกดิ มันหนีนาทีไปนู่นอีกแล้วลูก
แล้วอ้ำอ้ำแล้ว นี่นี่มันกินของแม่แล้ว
เดินดีๆนะลูกระวังล้มนะ
อ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำ
นาทีก็
เฮ้ยนาทีไปป้อนสีน้ำตาลอีกแล้ว เฮ้ยรู้สึกว่าหมาหิวที่สุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม อาทีมาป้อนอาหาร
นู่นหมาหิวมากเลย
ในตัวสีน้ำตาลทำไมมันไม่ค่อยกินเนาะ
อืมมันกิน
มันเดินหนีแน่เลย
เฮ้ยหมากินใหญ่เลย
อานาทีจะป้อนตัวไหน ก็เอาอันยาวไปลูกไปป้อนหมาต้องเอาอันยาวอ่ะอันนี้ไป
อ่านี่ป้อนไม้เหรอครับ
ป้าแม่กลัวมันงับมือ
แม่อย่าไปใกล้มันนะมันออกมาได้ไกลเลยนะ
อ่ะทีหนีทีหนีเดี๋ยวยายเก็บก่อน
แม่แม่ไม่ต้องหรอกมันเอาหน้ามันยื่นออกมาได้แล้ว มันทำไมดูหิวจังวะ
<laughs>
มันยังไม่ค่อยได้กินมั้งมันนะ
เช้าอยู่
แล้วนกกินอะไรอ่ะ
เออนกมันมีอาหารของมันเอาไปให้ม้าให้หมดเลยนะ
แครอทมันไม่กิน
นาทีเอาให้ไม้ให้หมดเลยลูก
เอาให้ม้ากับยายให้หมดเลย เดี๋ยวจะได้ไม่คันแค่เราไปกระต่ายนะ
เราให้กระต่ายครับ โอ้โหนาทีให้ม้าเหรอ โอ้โห เก่งจังเลย โอ้เก่งจังเลยเนี่ย
ทำร่วงอ่ะ
โอ้
จะให้ลูกป้อนได้ยัง
ไม่ให้ไม่
หนึ่งสอง
ไงให้ตัวไหนดีอ่ะ
สามสี่ห้าตัว
ตัวนี้แล้วกันเนาะ
เนี่ยแบบแบบแบบอัพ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 
อาหาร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 
กดหนอนแค่นี้เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
โอ้
อันนี้อันนี้จับกับแม่หมด
โหหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วตัวอื่นอดเลยอ่ะ
แล้ว อันนี้จับกับแม่
<laughs>
เดี๋ยวระวัง
เฮ้ยนาทีให้อาหาร ให้เฮ้ยดูดูดู ขึ้นกัน
จะแย่งจะแย่งเดให้ตัวอื่นมั่ง
เอา
ดูเขาเข้าแถวรอกันนะเห็นไหม
หมด
พอแล้วเลยให้ตัวนู้นมั่ง
มันดูดแป๊บเดียวมันก็จะหมด
หมดแล้ว
รู้แล้วก็พอที่ให้ตัวอื่นมั่ง
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้
เออ
เฮ้ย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  ไม่ใช่ละ <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย อ่ะให้เลย
โอ้ตัวเดิมให้แหละเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อหมดหมดหมด
หมดแล้วนะ
นะคะนาทีบอกดิ
ไปกระต่าย
โอ้คนฉวยเลย
กระต่ายลูก
นี่ก็ได้ไงลูก
จะป้อน
โอ้ป้อนกับเพื่อนเอา
โอ้เพื่อนมาป้อนด้วย เพื่อนมาป้อนด้วย
อิ่มแล้วไม่เอาแล้ว
นาทีป้อนเปล่าหรือวันกินเอง <laughs>
ไม่ใช่ของนาทีถ้วยนู้นลูก ไม่ใช่ของนาทีถ้วยนู้นเออยกไป
ของหนูของหนูนาทีอย่าไปแย่งของเพื่อนลูก
ไม่ใช่เขายกของเขา
อ๋อ
นู้นยกไปป้อนในในกรงบ้างไป
นี่นี่นี่นาทีนี่ นี่นี่นี่เต็มเลย เอาป้อน บอกสิบอกด้วยกิน กินแครอทนาที ไม่ต้องกลัวหรอกเออ นาทีมาอีกแล้วตัวนี้มาอีกแล้ว อ่าช่วยกันป้อนช่วยกันป้อนครับ
ข้างหลัง
อ่าตัวไหน อ๋อเหรออ่าป้อนเลยป้อนเลย ป้อนเลยนาทีป้อนเลย
ป้อนเลยนาทีป้อนเลยครับ
นี่ก็ป้อนสิครับลูก เนี่ยป้อนตัวสีขาวนั่นแหละ ชื่อ อิ่มไวจัง
นี่ไม่นานนาทีมาเทใส่อันนี้ไว้ให้นี่เทใส่จานไว้ให้มัน
ป้อนแพะป้อนแกะก็ได้
โอ้ป้อนยากครับมันดุ <laughs> มันลุม
นี่นี่นี่นาทีมาตัวนี้นี่มา
นาทีตัวนี้มีอีกแล้ว เร็ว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 
หมดแล้วหมดแล้วนี่หมดไปแล้ว
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
นี่นาทีมาป้อนตัวนี้นี่
เอ้าอยู่ในบ้านไม่มีอยู่โน่นเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน
ต่อแถวต่อแถว
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ้แอบอยู่นี่เหรอ แอบอยู่ข้างใน ใช่ครับมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
อุ้ยมันแอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใส่ไม่ใส่
พอยัง
อ้ำอ้ำอ้ำทีบอกดิอ้ำอ้ำอ้ำ
พอยังไปเราไปที่อื่นอีก
อ่ะเดี๋ยวนาทีมันกินแล้วนะ
ที่อื่นอีกต่อรอด้วย
มีปลา มีปลาที่เธอ
เออ
อ้ำ อ้ำเลยนาทีบอกอ้ำด้วยนะ
เออเอาไปใส่ถาดแล้วเอาเอาไปใส่ถาดให้หมดเลยนะ
อ้ำอ้ำนะ อ้ำตรงนู้นเออ
ไปที่อื่นต่อ นี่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 ถาดนี่ถาดนี่เลยค่ะ
อ้ำ
เออวางไว้วางวางวางไว้ให้หมดเลย
อ้ำของนาทีหน่อย
นั่งลงค่ะโอเคแล้วใส่ ใส่หมดเลยใส่หมดเลยใส่หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อ
ทีก็ป้อนมันดิทีก็ป้อนมันลูก
กำลังเคี้ยวอยู่ลูก กำลังเคี้ยวอยู่
อาทีแม่ป้อนอาทีแม่ป้อน
เออ เออ
เมื่อยอะสิ
ชนลูก
นั่งยืนก่อนเมื่อยก็ยืนก่อน
งั้นป้าขอลูก
นาทีเมื่อยก็ยืนเออ
อ้าวเอาของนาทีไปแล้ว ยำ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  เอาแล้วคนนี้ไปไหน คนนี้จะไปไหน
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวสะดุดล้ม
ไปไหน
มาเข้าปากเลยก็ปล่อย
ยำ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  สุดเลย
จับยาวๆจับยาวๆไปได้เดี๋ยวเขากัดมืออีก
จับยาวๆลูกจับยาวๆครับเดี๋ยวเขางับโดนมือ
อ่ะ
อืม
ยำยำยำ
น่าจับแบบแม่ลูก
เดี๋ยวจับแบบแม่อะจับแบบแม่จับแค่อย่างนี้จับแค่อย่างนี้อะจับไปปลายจับไปปลาย
อ่ะอ่ะป้อน
เอออ่ะป้อน
โอ้ยแลบลิ้นแบบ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 
ปล่อยดิลูกเออ
เออ เอาเอาหิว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  โยก โยก โยกอ่ะยกแรงแรงหน่อย
ไปไว้หน้าบ้านแล้ว
ยกแรงแรงหน่อยจะลงไปไหน เฮ้ย โยกโยกโยก โยกโยกโยก <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มด้วย ยิ้มด้วยยิ้มด้วยมาเร็ว เฮ้ยระบายอะไรเนี่ยระบายลิงเหรอ
สีแบบสีเร็วมากเลยอะ
เอ้าระบายนาทีเองเหรอ โอ้อันนั้นมันนาทีนี่นะลิงอ่ะ เฮ้ยนี่มีมีเสือด้วยเนี่ยเสือ แต่ที่ระบายเสือด้วยใช่ไหมครับ โอเคระบายเสร็จแล้วพ่อ จุ่มสีเหรอครับ
อืม
เหรอครับ อืม ไม่ต้องจุ่มน้ำลูกจุ่มน้ำสีมันก็ไม่ติดสิครับ โอเคเดี๋ยวรอดูผลงานนาทีนะครับ
มาแม่